2480 2480 XL XL
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรต่อเลยกันแล้วกัน
เอามา อีหยัง XL อีหยังมันอีหยัง XL
กันนี่เด้ XL นี่เมิร์กนี่เด้2480นี่ Brother เนี่ยขายดีเลยเนี่ย
XL มันดีจังซี่บอกโอ้โหพิมพ์ได้หลายอีหลีพี่น้อง
แมน
พิมพ์ได้3,000แผ่นต่อตลับแหมงานพิมพ์บ่ดำแห้งดำกริบ
ดำเข้มเต็มแผ่น
พิมพ์ได้ ดำเข้มอีหลีบ่
แมนจ้ะพิมพ์ได้หลายพร้อม
รับประกันจักปี
ตลอดอายุการใช้งานเลย
โอ้ ยบ่ซื้อบ่ได้แล้วพี่น้องคุ้มแฮง
โอเค แมนเขาไปสื่อโลด
ใส่ได้กับ Brother เด้อค่ะเด้อผู้ใดใส่เครื่องพิมพ์ Brother มาซื้อโลดใส่ได้กับรุ่นใดเอา
ได้หลายรุ่น L2715
รุ่นใดอีก
หลายรุ่นอยู่นี่เมืองขางกอง
โอ้นี่ค่ะ นี่ลูกค้า MFC 2715 DW MFC 2340 DW ใช้ของผิวชีวิตของพี
ชีวิตคอมพลีต